ไป วันนี้มา One Bangkok มาช็อป Garmin ไป เดี๋ยวไปซื้อ Garmin เสร็จแล้วค่อยถ่าย กลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนที่อยู่ช็อป Garmin ก็คือ ไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าช็อปมันจะกว้าง แต่ว่าช็อปมันแคบ แล้วก็เกรงใจคนในร้านด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้อง กรอกเอกสารเยอะแยะไปหมด พวกเรื่อง การประกัน ทั่วโลกแล้วก็ประกันในไทย นี่ อันนี้ก็คือ นาฬิกาที่เราได้มาใหม่ จึง Instinct สาม Amulet ก็คือตอนแรกอะ ชั่งใจอยู่ว่าจะเอา Apple Watch สิบ หรือว่าเอา Garmin สามนี่แหละ Garmin Instinct สามนี่แหละ รู้สึกว่า Garmin มันไม่ต้องชาร์จบ่อย ก็เลยเอา Garmin อืม เพราะว่าถ้าเอา Apple Watch มาก็คือมันใช้ได้ มันใช้ได้กับทุกชุดก็จริงแต่มันต้องชาร์จทุกวันอะ แล้วบางวันเราก็ลืมชาร์จเงี้ย มันก็ มันก็คือไม่ได้ใช้แหละ แต่อันเนี้ยคือ เลื่อน ถ้าอันเก่าอ่ะ มันอยู่ได้สิบสี่วัน ชาร์จครั้งหนึ่ง แต่อัน อันใหม่อ่ะ ไอตัวเนี้ย เขาบอกว่าอยู่สิบแปดวันมั้ง น่าจะสิบแปดวันนะจำไม่ได้แหละ ประมาณเนี้ย อืม ในโหมดที่เป็นโหมดไม่ได้เปิด จี พี เอส นะ แต่ถ้าเปิด จี พี เอส ก็คืออยู่ได้ประมาณ กี่ชั่วโมง สี่สิบ ประมาณ ประมาณสามวัน แต่ก็ไม่น่าเปิด จี พี เอส ตลอดไหม เพราะว่าถ้าเกิด อยู่ในโรงแรมแล้วก็คงไม่ได้อยู่บ้านอยู่ที่ทำงานอยู่โรงแรมก็คงไม่ได้ใช้เลย โหมด จี พี เอส โหมด จี พี เอส ก็น่าจะใช้แค่ตอนออกไปข้างนอกที่ไกลๆที่มันแบบ ไกลจริงๆอ่ะไม่สามารถจะใช้มือถือติดต่อได้หรือว่าอะไรอย่างประมาณนั้น และนี่ก็คือโฉมหน้าเรือนใหม่ กดจึ้ง อ่ะพลิกขึ้นมาสิ นี่ รุ่น Amulet อ่ะ มันมีสี ก็เลยเลือกถูกใจตรงนี้แหละ เนี่ย เทียบอันเก่าให้ดู แล้วเขาก็ใส่อันเก่ามาให้ไว้ในกล่อง เปิดให้ดู เทียบกับตัวเรือนเก่าใช่ปะ เรือนเก่าก็คือเป็นหน้าจอขาวดำ Instinct หนึ่ง รุ่นแรกแบบออกมาปุ๊บก็ไปซื้อปั๊บเลย เนี่ยเป็นจอขาวดำแบบเนี้ย แล้วฟังก์ชันก็คือแบบ มันยังไม่เสถียรอะเหมือนมันเป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งผลิตมา จี พี เอส ก็ยังไม่ค่อยแม่นอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีโหมดแบบ แปลกๆ กีฬาก็ไม่ค่อยครบ เพราะว่ามันจะเอาไปลงในตัวที่ ราคาสูงกว่านี้ คืออันเนี้ยราคามันเบาที่สุดแหละ เกือบที่สุดแหละ ในสมัยนู้นอะหกปีก่อนอะ พอ มาเจอตัวนี้ สิ่งที่ถูกใจเลยก็คืออันนี้ นี่ เดี๋ยวทำให้ดู ถูกใจมากๆ นอกจากหน้าจอสีแล้ว กีฬาที่เยอะขึ้น มีกีฬาแบบ ทางน้ำ กีฬากิจกรรมหน้าหนาวอะไร แล้วก็มีอันเนี้ย นี่ นี่จ้ะ นางมีไฟฉาย เห็นปะ เนี่ยมีไฟฉาย ตรงเนี้ย มีไฟฉายในตัว หาปิดก่อน เปิด จึงเลื่อนระดับ ความ สว่างของไฟฉาย ระดับไฟฉาย ความสว่าง อันนี้เป็นไฟสีแดง เลิศมาก ถูกใจมากตรงเนี้ย เวลาแบบใส่ไปกลางคืนเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสว่างอยู่นะ ระยะประมาณ สองเมตร ได้มั้ง
สามเมตร
อืม สองเมตรอะสว่าง สองเมตรก็คือเห็นอะ ก็คือสำหรับเดินอะ เออ ไม่ได้สว่างเหมือนเปิดไฟ แต่ก็คือเดินเดินเดินไปไม่ให้มันสะดุดอะ ก็โอเค แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้รุ่น ไอ้ ไอ้เครื่องตัวแรกที่เรามีใช่ป่ะ มันไม่มีโหมดนี้ โหมดที่ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนฉุกเฉินอะไปหาเบอร์ที่เราตั้งค่าเอาไว้ เช่นสมมติเราไปวิ่งออกกำลังกายแล้วเกิดแบบอุบัติเหตุล้ม ที่นาฬิกามันจับได้ว่า อันนี้คือการแบบเกิดการกระแทกรุนแรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาคนที่เราใส่เมมเบอร์ไว้อะ คือเชื่อมไว้อะ อืม เป็นเบอร์ฉุกเฉินอะ ก็คือ add เบอร์ได้สามคน มันก็จะส่งไปหาเขาเลย แล้วก็เหมือนบอกตำแหน่งบอกพิกัดอะไรประมาณนี้มั้งว่าเราอยู่ตรงไหนประมาณเนี้ย คือมันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น มันแค่เตือนเฉยๆว่าเออ ไอคนที่ใส่เรือนเนี้ยมันมีปัญหาอยู่นะ แต่ว่าก่อนที่มันจะส่งอ่ะ มันจะมีถาม ถามก่อนว่าต้องการจะให้ส่งไหม เอส เอ็ม เอส อะไม่ใช่มันจะส่งแบบส่งไปเลยอ่ะ เออ มันจะมี มันจะมีสอง สองระดับมั้งที่ ที่คนขายเขาแนะนำนะ มันจะมีอยู่สองแบบ คือแบบที่เป็นการล้มหรือแบบกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นโชว์ก่อนว่าจะให้ส่งไหม เราก็เลือกได้จะส่งหรือไม่ส่ง กับอีกอันหนึ่งที่มันจะส่งอัตโนมัติเลยก็คือ อัตราการเต้นของหัวใจที่มันแบบสวิงมากๆอ่ะ แบบขึ้นไปแบบร้อยเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ตกฮวบลงมาเลยอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ อันเนี้ยจะส่งเลย ส่งอัตโนมัติ พอเขาก็บอกอยู่ว่าเขาก็เคยถูกส่งมาเหมือนกัน มันก็เลยเป็นอะไรที่
ต้องเล่นออนไลน์
ตอบโจทย์มาก นี่แหละที่เราชอบมากเลย แล้วก็จริงๆหน้าจอมันมีให้เลือกหลายแบบนะ แล้วมันก็มีให้เลือกหลายสีด้วย แต่ว่าเราเลือกสีนี้เพราะเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ลาย มันดูแบบ เขาเรียกว่าไงอะเวลาก็คือส่วนเวลาแล้วก็ อย่างอื่น ข้อมูลอย่างอื่นก็คืออีกสีหนึ่งมันจะได้ตัดกัน อย่างเงี้ยก็คือสามทุ่มแปดนาทีแล้วตัวเลขก็วิ่งเป็นวิ อันนี้ก็เป็น heart rate เป็น เออระดับความสูงแล้วก็อันนี้เป็นแบต อยู่ได้อีกสิบสี่วัน คือไปถึงร้านน่ะก็คือใส่เรือนนี้ไปใช่ไหมแล้วก็คุยอะไรเสร็จเลือกอะไรเสร็จได้อันนี้มาเขาก็บอกให้เชื่อมเลย แล้วก็เลยถามเขาว่าใส่เลยได้ไหมเขาบอกว่า ใส่ไปเลยได้เพราะว่ามีแบตอยู่แล้ว ก็คือดีดีเลยสำหรับคนอย่างเราที่แบบเป็นพวกเห่อ คือเพราะแบบบางอันน่ะมันจะแบบว่าเอากลับไปชาร์จก่อนแล้วค่อยใส่อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือแบบ ตอบโจทย์เวอร์ ตอบโจทย์คนเห่อ แล้วมันก็จะบอกหมดเลยหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยในหน้าจอเนี่ย เวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนาฬิกา แล้วก็ระยะ เอ่อจำนวนก้าวที่เดินวันนี้ heart rate แบตวันที่ เดือน อุณหภูมิสูงสุดอุณหภูมิต่ำสุดแล้วก็อุณหภูมิปัจจุบันบอกหมดเลย ในหน้าจอเดียว คือฟังก์ชันนาฬิกาเราใช้แค่นี้อยู่แหละเราไม่ได้แบบ ต้องการที่จะ เอาไป ใช้สื่อโซเชียลอะไรมากเราก็เลยตัดสินใจว่าเอา Garmin ก่อนเดี๋ยว Apple Watch สิบ ค่อยว่ากัน คือ Apple Watch สิบ อะเข้าใจแหละว่ามัน ใส่ออกงานใส่กับทุกชุดได้แต่นาฬิกาก็คือ ใส่นาฬิกาที่ออกงานอะมันก็มีอยู่แล้วไงที่เป็นนาฬิกาแบบเข็มอะ ก็เลยรู้สึกว่าอืม อันนั้นก็ไม่ได้น่าจะ จำเป็นอะไรขนาดนั้นแล้วก็ติดตรงปัญหาที่มันต้องชาร์จทุกวันอะ อันเนี้ยมันไม่ต้องชาร์จทุกวันไง ไม่ต้องชาร์จทุกวันจริงๆขนาดที่ว่า สายหายอะจะชาร์จทีหาสายไม่เจออะ ไอเรือนเนี้ย สายคือหายแบบหายแล้วหายอีก จนซื้อสายใหม่จนโหซื้อหลายแบบมากอะเพราะว่า บางทีก็เกิน เกินเวลาที่เขาบอกจากสิบสี่วันเนี้ยบางทีก็เกิน
รูปร่างก็คล้ายๆกับลูคาเชนโกเนาะเขาก็แบบ
ชาร์จทีลืมอะ
เอาดีนะ มาจาก
อ่ะจบจากนาฬิกาและ
เขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
ก็
เขาก็พูดแบบ
อยู่ใกล้แล้วก็เลยเลยไปงานหนังสือ
เอ่อ
ก็คือตอนแรกอะกะว่าจะไปเอเชียบุ๊ก เพราะว่าดูหนังสือเอาไว้แล้ว จะไปซื้อด็อกแมน สุดท้ายก็กลับมาซื้อด็อกแมนเห็นปะ ก็คือไปไป หาข้อมูลอะไรมายิ่งใหญ่มากว่าแบบ ควรเริ่มอ่านจากเล่มไหนก่อนดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปได้ด็อกแมนมาเล่มหนึ่ง แล้วก็เล่มสอง ที่เป็นแบบการ์ตูนช่อง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะเปิดไม่เปิดแล้วกัน เนี่ย แต่ประเด็นคือเล่มหนึ่งเป็นปกอ่อน เล่มสองเป็นปกแข็ง ตลกมาก แล้วคือเล่มเล่มนี้ ไอ้ปกอ่อนก็ไม่มีเล่มสอง ไอ้ปกแข็งก็ไม่มีเล่มหนึ่ง มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ เฉยเลย ก็ไม่เป็นไร ก็อ่านไป อ่านได้แหละ นอกจากด็อกแมนแล้ว เราก็ไปเอาอันนี้มาเพิ่ม นี่จ้ะ Diary of Wimpy Kid เล่ม สาม เล่มสี่ อันนี้เล่มสาม อันนี้เล่มสี่ เล่มสอง หมด เล่มหนึ่ง เรามีแล้ว กลายเป็นว่ามีตอนนี้มีหนึ่ง สาม สี่ สอง ไม่มี แต่วันแรกที่ไปงานหนังสืออะ มีทุก ทุกเล่ม เนี่ย ด้านหลังเนี่ย มี มีทุกเล่ม ครบ ครบแบบโอ้โห ไม่รู้จะครบยังไงเต็ม เต็มชั้นไปหมด ตอนนี้คือล่อยหล่อมาก เพราะว่าพรุ่งนี้งานวันสุดท้ายแล้ว ก็เลยได้เล่ม เล่มนี้มา เล่มนี้ สองเล่มนี้ อันนี้หมด อันนี้มีแล้ว นั่นแหละ แล้วก็ กะว่าเออไปเดินเอเชียบุ๊กอย่างเดียวใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยได้มาจากเอเชียบุ๊ก ไปเดินเอเชียบุ๊กอย่างเดียว ก็เลยกะว่าเออไปเอา ไปเอาสแตมป์แค่ เอเชียบุ๊กแล้วกัน ไหนๆก็ ไหนๆก็จะไปแล้ว ก็เลย ให้เขาแต้มมาด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เอเชียบุ๊ก สีเขียว ของเอเชียบุ๊กเห็นปะ เอเชียบุ๊ก เป็นอันแรกที่แบบว่า เออ ไป ซื้อเสร็จปุ๊บก็ไปไปไปสแตมป์เลย แล้วก็ ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้วเพราะว่าเพลียสะสมก็เลยเดินไปบูธพี่ช่าเหมือนเดิมว่าแบบเออเผื่อเขามีสแตมป์ใหม่มา ซึ่งก็จริงๆเขาทำสแตมป์อันนี้มาเพิ่ม cover ครับ เราก็เลยไปปั๊มมาเพิ่ม และอันนี้เราก็สั่งทำเอง เป็นสแตมป์ชื่อ ของเราเอง สแตมป์ได้กับทุกพื้นผิว เสื้อผ้าขวดน้ำอะไรได้หมด ก็ดี ก็เอาติดไว้เผื่อไปแบบ ข้างนอกแล้วต้องปั๊ม ทีนี้พอได้สามอันนี้เสร็จใช่ไหมก็จะกลับบ้าน สรุปไม่ได้กลับจ้ะ เดินล่าต่อ ก็คือเดินแบบ หาไปเลยนะว่าบูธไหนบ้างที่มี ที่มีให้สแตมป์ก็เนี่ยมีนี่ จำไม่ได้เลยว่ามาจากบูธไหนบ้าง แต่อันเนี้ยอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเวที ใช่ อยู่ตรงเวทีกลางเลยอะ ต้องหาดีๆ อันนี้คือปั๊มกลับด้าน แต่ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เป็นร้าน comic ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านการ์ตูน อันนี้เป็นการ์ตูนวาย อันนี้คือชอบมากใจอะคือแบบ อยากได้อันเนี้ยที่สุด เป็นนกกับหนังสืออะ คือแบบ สวยอะคือเห็นคนเขาถ่ายมาแล้วแบบสวยอะ แล้วก็ไม่หมดเท่านั้น ก็เลยเดินล่าต่อดู อันนี้ก็คือ จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยว่าได้มาจากบูธไหนบ้าง เพราะแบบ มันเยอะมากอะเกือบ คือไปไปไปเดินไปปั๊มใช่ไหม เราก็มีพี่คนหนึ่ง เอ๊ะ หรือว่ารุ่นเดียวกัน ก็รุ่นประมาณใกล้ๆกันนี่แหละ เขาบอกว่า มาล่าสแตมป์เหมือนกันใช่ไหม เขาว่ามีแผนผังอยู่ แล้วเขาก็เขียนเลขเอาไว้เลยว่าต้องไปล่าที่ไหนบ้าง เขาก็ส่งกระดาษให้เลย เขาบอกว่าเขาอะได้ครบแล้ว เขาก็เลยให้แผนที่เรามาเลย ก็เลยเดินตามแผนที่เลยไม่ต้องหา แต่ก็เอาแค่อันที่ชอบจริงๆอะอันเนี้ยก็คือเห็น เห็นในกลุ่ม แล้วแบบสวยอะแต่ของเขารู้สึกจะเป็นสีเขียวมั้ง แต่วันเนี้ยเป็นหมึกสีดำ ก็เลยแบบอุ๊ยสวยมากอะสวยจริง เนี่ย ก็ได้มาเยอะเลย อันนี้เป็นของ Avocado Book <laughs> อันนี้ก็มีน่ารัก หลายอันน่ะ ยังไม่หมดนะ นี่แล้วก็อันนี้หน้านี้ หน้านี้หน้าเดียวเลยนะฝั่งเนี้ย ไปล่าของไปรษณีย์ อันนี้คือของไปรษณีย์ทั้งหน้าเลย นู้เดินไปจนสุดมุมอีกฟากฝั่งหนึ่งอะ แล้วก็อันนี้ เป็นของบูธอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบสวยอะ เขาทำสแตมป์สวยมาก อันใหญ่มาก เราคือเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันเนี้ยร้านเนี้ยเขาใช้ไอ้นั่น สแตมป์ของ ซาชิ ซาชิฮาตะ ที่ที่มาขายที่บูธพิชา เฮ้ยเพิ่งรู้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ my god ตอนเนี้ย ตอนสแตมป์อะเราไม่ได้จับใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะ แต่คือตอนเนี้ยมาลูบอะ มันเป็นเหมือนปั๊มนูนอะ เฮ้ย ใช่ อันอื่นมันไม่เป็น อันนี้เป็น อันนี้เหมือนปั๊มนูน ไม่เชื่อลองจับ ลองลูบ
มันไม่ใช่หมึกแบบนี้นี่
ใช่ มันเป็นคนละหมึก มันเป็นอันนี้เป็นหมึกของญี่ปุ่น
ไม่ใช่ มันเป็นพี่ปั๊มมันเป็นหมึกเหมือนเหมือนเอาปากกาเมจิกมาทา
ก็มันเป็นของซาชิฮาตะไง
เนาะแต่พี่ก็ไม่ได้จับเหมือนกันแต่ความรู้สึกมันเหมือนมันเป็นเหลวๆเหมือนน้ำเมจิกอะ
ใช่
แต่มันสวยนะ
เฮ้ย
จริง
จริงๆ ไม่เชื่อลองมาดู
พี่ไม่ได้จับเหมือนกันเลย
เดี๋ยว
นูนจริง
นูน
เออแต่มันไม่ได้แบบนูน นูนเลยมันมันรู้สึกว่านูนอะ
เออ เห็นไหม มันเป็นความรู้สึกว่านูน แต่อันนี้คือมันเรียบไปเลย แต่อันนี้มันนูน อันนี้ก็นูนนะ เพราะมันมาจากร้านเดียวกัน เฮ้ย ตกใจเลยนะเนี่ย แล้วอันนี้ก็ อาทิตย์ละเล่ม ไม่ค่ะ เราปีละเล่ม <laughs> ส่วนสองอันเนี้ยก็คืออันสุดท้าย กว่าจะได้ อันนี้คือมาเยี่ยมชมบูธ อันนี้คือต้องแบบเข้าไปสมัคร แอป ไม่ใช่แอปหรอก เป็นเว็บไซต์อ่านการ์ตูน อ่านอะไรอย่างเงี้ย อ่านนิยาย อ่านอะไรของเขาอะ แล้วเขาก็จะปั๊มให้ อืม นี่แหละ ตอนแรกกะว่าจะไปแค่เอเชียบุ๊กเพื่อเอาแค่ แค่นี้ สรุป ไปล่าสแตมป์มาอีกเพียบ ดู ล่ามาอีกเพียบแบบ ไม่รู้จะเพียบยังไง กี่หน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แน่นๆ จุกๆ อันนี้คือไม่ครบงานนะ เพราะว่าขี้เกียจเดินแล้วแบบเหนื่อยจริงอะ เหนื่อยแบบ ไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วคนเยอะมาก วันนี้คือ เพราะมันใกล้จะวันสุดท้ายไหม แล้วมันเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์ด้วย คนเยอะแบบ ไม่มีโอกาสจะได้หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายเลยอะ คือถ่ายปุ๊บต้องติดคนแน่ๆ ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ถ่ายดีกว่า เพราะเดี๋ยวถ้ามันติดหน้าคนแล้วมันจะ มีปัญหา ก็เลยได้ล่ามาแค่นี้ แต่ถูกใจอันนี้ ชอบคือตั้งใจ จะไปเอาอันนี้เลยกับไอ้น้องหนูเนี่ย พอมันว่ามันน่ารัก แล้วก็ ตอนนี้ก็เลยมาชอบอันนี้อีกอันหนึ่งเลย เพราะว่ากิมมิคของสีที่เขาใช้อ่ะ เลิศ เลิศจริง โอ้โห ทำไมแบบญี่ปุ่นเขาทำถึงขนาดนี้วะ ญี่ปุ่นทำถึงอีกละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็แค่นี้แหละ ไปมาทั้งวันออกจากบ้านสิบโมง กลับถึงบ้าน ห้าโมงหกโมง เพราะกว่าจะเข้า กว่าจะเข้างานหนังสือได้ เกือบครึ่งชั่วโมงติดมาก ติดแบบบางคนคือ ลงจากรถและให้คนขับ คนที่ขับรถมาไปวนหาที่จอดก่อนนะ แบบโอ้โห คนเยอะมากแล้วก็คนมาคอสเพลย์ก็เยอะแบบอู้ยจะเยอะไปไหน ก็ไม่มีอะไร ผลประกอบการวันนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้า ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ ไม่รู้ตอนไหนอะ เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมาก ยุ่งแบบสุดๆ น่าจะได้ถ่ายแค่เสาร์อาทิตย์จริงๆ เดี๋ยวรออะไรให้มันลงตัวก่อน เพราะว่าวันธรรมดายุ่งเกินเหตุ ยุ่งแบบไม่มีสาเหตุ แล้วก็เพลียแบบไม่มีสาเหตุ นอนเร็วแบบไม่มีสาเหตุเช่นกัน ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย